ล่าสุด งบปี 64 เพิ่มเงินบัตรคนจน 4.95 หมื่นล้าน ถึง 3 ปีรัฐบาลแจกผู้มีรายได้น้อย 1.9 แสนล้าน รายงานข่าวว่าร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหรือครม.เตรียมเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวันที่ 1-3 กรกฎาคมนี้ รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณให้กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม เพื่อสนับสนุนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เป็นวงเงิน 49,500.83 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบ 63 กว่า 9,500 ล้านบาท ทั้งนี้ในระหว่างปีงบ 61-63 รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย และเกษตรกรที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านกลไกกองทุนประชารัฐสวัสดิการ เป็นเงินรวมแล้วกว่า 1.9 แสนล้านบาท ขณะที่ปีงบประมาณล่าสุด คือปีงบ 63 รัฐบาลจัดสรรงบสนับสนุนกองทุนประชารัฐสวัสดิการ เป็นเงิน 40,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการ ซึ่งปัจจุบันมีจำนวน 14.6 ล้านคน สำหรับรายละเอียดการใช้จ่ายเงินจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการ เพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการที่สำคัญในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาได้แก่ 1 เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปี 60 ครม.มีมติเห็นชอบมาตรการประชารัฐสวัสดิการ การให้ความช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจัดสรรงบเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการ 11.4 ล้านคน กรอบวงเงิน 46,000 ล้านบาท เป็นระยะเวลา 10 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 60 ถึงตุลาคม 61 ประกอบด้วยการให้วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในร้านธงฟ้าประชารัฐ 200-300 บาทต่อคนต่อเดือน การให้วงเงินค่าโดยสารรถเมล์หรือรถไฟฟ้า เดือนละ 500 บาทต่อคน การให้วงเงินค่าโดยสารรถของบริษัทขนส่งจำกัดหรือรถบขส.เดือนละ 500 บาทต่อคน และการให้วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเป็นวงเงิน 45 บาทต่อคนเป็นเวลา 3 เดือน 2 เมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 61 ครม.มีมติเห็นชอบ มาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยได้ให้วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรม จากร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านอื่นๆ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เข้าร่วมมาตรการเพิ่มอีก 100-200 บาทต่อเดือนต่อคน จากที่เคยได้รับอยู่แล้ว 200-300 บาท ต่อคนต่อเดือน โดยใช้เงินจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการ 13,872 ล้านบาท 3 เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 61 เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย เพิ่มเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.6 ล้านคน ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือน ธันวาคม ปี 61 ถึงกันยายน ปี 62 วงเงิน 37,430 ล้านบาท ประกอบด้วย การช่วยเหลือค่าไฟฟ้า 230 บาท ต่อคนต่อเดือน 10 เดือน การช่วยเหลือค่าน้ำประปา 100 บาทต่อคนต่อเดือน 10 เดือน การสนับสนุนให้มีผู้มีรายได้น้อย มีเงินซื้อสินค้าและบริการ 500 บาท โดยจ่ายครั้งเดียวในเดือนธันวาคม ปี 61 การช่วยเหลือค่าเดินทางให้ผู้สูงอายุ ที่อายุ 70 ปีขึ้นไป 1,000 บาท จ่ายครั้งเดียว การช่วยเหลือค่าเช่าบ้านให้ผู้สูงอายุ อายุ 60 ปีขึ้นไป 400 บาท ต่อเดือนต่อคน 10 เดือน 4 เมื่อวันที่ 15 มกราคม ปี 62 ครม.เห็นชอบการเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เข้าร่วมมาตรการ พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระยะที่ 2 จำนวน 4.14 ล้านคน จำนวน 100-200 บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 6 เดือน มกราคมถึงมิถุนายน ปี 62 โดยใช้เงินจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการ 4,370 ล้านบาท 5 เมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 62 ครม.เห็นชอบ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกลางปี 62 โดยจัดสรรเงินจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการ 13,210 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรประกอบด้วยการเพิ่มเบี้ยคนพิการ ที่ถือบัตรสวัสดิการ 200 บาทต่อคนต่อเดือน 5 เดือน ช่วยเหลือค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าแมลง และปัจจัยการผลิตให้เกษตรกรที่ถือบัตรสวัสดิการ 1,000 บาทต่อคน จ่ายครั้งเดียว และช่วยเหลือค่าใช้จ่ายพ่อแม่ช่วงเปิดเทอม 500 บาท ต่อบุตร 1 คนได้รับครั้งเดียว การเพิ่มเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ในร้านธงฟ้าประชารัฐให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการ 14.6 ล้านคน เป็นเงิน 500 บาทต่อคนต่อเดือนเท่ากันทุกคน จากเดิมได้ 200-300 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 2 เดือน พฤษภาคมถึงมิถุนายน ปี 62 6 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปี 62 ครม.เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 62 โดยจัดสรรเงินกองทุนประชารัฐสวัสดิการ วงเงิน 10,102 ล้านบาท ช่วยเหลือผู้ถือบัตรประกอบด้วยการช่วยเหลือค่าครองชีพให้ผู้ถือบัตร 14.6 ล้านคน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 2 เดือน สิงหาคมถึงกันยายนปี 62 การจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุเพิ่มอีก 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 2 เดือน สิงหาคมถึงกันยายนปี 62 การช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูบุตรของผู้ถือบัตรเพิ่มอีก 300 บาท ต่อคนต่อเดือนเป็นเวลา 2 เดือน สิงหาคมถึงกันยายนปี 62 7 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 62 ครม.เห็นชอบมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประกอบด้วยช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน และค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน 14.6 ล้านคนหรือ 8.2 ล้านครัวเรือน เป็นเวลา 1 ปี ตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 กรอบวงเงิน 1,770 ล้านบาท และชดเชยภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ผู้ที่ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านบัตรสวัสดิการ 11 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 62 ถึงกันยายนปี 63 กรอบวงเงิน 99.3 ล้านบาท ล่าสุด เช็ค 9 สิทธิประโยชน์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคม ปี 2563 ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคม ปี 63 จะได้รับสิทธิประโยชน์รวม 9 ด้าน ในจำนวนนี้มีเพิ่มเติมใหม่ 1 ด้าน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 สำหรับ 9 ด้านดังกล่าวมีอะไรบ้าง ไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้เลย วันที่ 1 กรกฎาคม 1 ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ โดยเป็นค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือรถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่ารถโดยสารบขส.หรือรถทัวร์บขส. 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.และค่ารถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ 2. วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ในร้านธงฟ้า ประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน และผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน 3. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 4. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท. 100 บาท ต่อคนต่อเดือน เพื่อใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ โดยได้รับสิทธิเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่หรือแผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ และวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 63 โดยจะได้เป็นเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติม สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม 50 ถึง 100 บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท และผู้สูงอายุที่มีรายได้ 31,000 บาท ถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท และคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ในเดือนมิถุนายน โดยรัฐจะคืนภาษีแวต 5% ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ของบัตร ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสดหรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ แต่ยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาทต่อเดือนเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 100 บาท จะคืนแวต 5% เข้าบัตร 5 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 1,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 50 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 5,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 250 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 10,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 500 บาท วันที่ 18 กรกฎาคม ปี 63 จะได้เป็นค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้ โดยกลับเข้าบัตรในวันที่ 18 กรกฎาคม และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย และได้ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรในวันที่ 18 กรกฎาคม และสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เลย และได้อีกอย่างก็คือที่ยังไม่กำหนดวันโอนเข้า ก็คือบัตรคนจนอีกแบบก็คือเป็นเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการเยียวยาโควิด-19 อื่นๆ ของรัฐบาลมาก่อน จะได้รับเงิน 1,000 บาท จำนวน 3 งวด คืองวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 รวมแล้ว 3,000 บาท ผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 1,164,222 คน จะได้เงินผ่านบัตรแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมโดยล่าสุด กระทรวงการคลังยังไม่ได้กำหนดวันโอนเงินเข้าบัตรที่แน่นอนเพราะต้องรอขั้นตอนต่างๆ แต่การจ่ายเงินมีความเป็นไปได้ 2 แนวทางคือ โอนเงิน 2 งวดแรก รวม 2,000 บาทเข้าบัตร ในเดือนมิถุนายนปี 63 และโอนงวดที่ 3 อีก 1,000 บาท ในเดือนกรกฎาคมปี 63 โดยโอนเงินทั้งหมด 3 งวด รวม 3,000 บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคมปี 63